สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง ข่าวน้องภูมิตามเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดรายละเอียดทั้งหมดเลยครับ เกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทนะครับ รายละเอียดสำหรับผู้พิการว่าเอ๊ะต้องทำยังไงบ้างต้องทำพร้อมเพย์ไหม แล้วดูยังไงแล้วเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยครับ ว่าต้องผูกพร้อมเพย์กับยังไงทำยังไง หรือทำยังไงแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวกันเลยครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังก่อน อันนี้เป็นหัวข้อของผู้พิการนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นหัวข้อของผู้พิการนะครับ ผู้พิการไม่ต้องทำพร้อมเพย์นะครับ ผู้พิการก็คือผู้ที่ถือบัตรผู้พิการนั่นเองนะครับ ไม่ต้องทำพร้อมเพย์ แล้วให้ผู้พิการนะครับ ไปตรวจสอบบัตรผู้พิการว่าหมดอายุหรือไม่ ถ้ายังไม่หมดอายุนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าท่านใดที่หมดอายุแล้ว ให้รีบไปต่อ บัตรผู้พิการให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และสำหรับการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทของผู้พิการนะครับ ท่านจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยที่โอนเงินเข้าบัญชีเดียวกับ เบี้ยคนพิการของท่านนั่นเองนะครับ ฟังนะครับ การโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ท่านจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเดียวกับเงินที่ท่านได้รับเบี้ยคนพิการนั่นเองนะครับ และ ผู้พิการทุกคนได้รับหมดทุกคนนะครับ ไม่ว่าอายุจะต่ำกว่า สิบหก ก็ได้รับนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของผู้พิการนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต้องทำพร้อมเพย์นะครับสำหรับผู้พิการนะครับ เงินจะเข้าบัญชีเดียวกับ เบี้ยที่ท่านได้รับ ในแต่ละเดือนนะครับ เงินก็จะเข้าเดียวในบัญชีเดียวกันนะครับ ของท่านที่ท่านได้รับในแต่ละเดือนนะครับ อันนี้เป็นหมายเหตุนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับเงินจากอบต.หรือเทศบาลนะครับ ฟังนะครับ ผู้พิการท่านไหนที่ได้รับเงินจากอบต.หรือจากเทศบาลรวมถึงได้รับ เงินผ่านบัญชีคนอื่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ให้รอรายละเอียดก่อนนะครับ ว่ารัฐบาลจะ จัดการแบบไหนนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับเงินจากอบต.จากอบต.นะครับ หรือได้รับเงินจากเทศบาลนะครับ รวมถึงบางท่านได้รับเงินผ่านบัญชีคนอื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่บัญชีของตนเองนะครับ รายละเอียดนะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ ให้รอฟังสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่หนึ่งสำหรับผู้พิการนะครับ และในหัวข้อที่สองนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ฟังนะครับ ท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้น ไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์นะครับ และท่านจะผูกพร้อมเพย์ธนาคารไหนก็ได้ ท่านจะผูกพร้อมเพย์ธนาคารไหนก็ได้นะครับ ส่วน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้ หรือท่านไม่สามารถไปทำพร้อมเพย์ได้นะครับ ให้รอฟังประกาศจากทางภาครัฐนะครับ ว่าท่านจะต้องทำอย่างไรในสัปดาห์หน้านะครับ ให้ท่านรอฟัง จากทางรัฐบาลนะครับ รอประกาศก่อนว่าทางรัฐบาลจะให้ทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด เกี่ยวกับ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่ง รายละเอียดของการรับเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดการรับเงินนะครับ ผู้พิการ รายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ ผู้พิการท่านจะได้รับเงินวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ผู้พิการทุกคนท่านจะได้รับเงินวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ส่วนผู้ที่ถือบัตร อ่ะ ขอโทษทีครับ ส่วน ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ก็ได้รับวันที่ ยี่สิบห้า เช่นกันนะครับ ลงเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ รับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนใครที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามท่านจะได้รับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนใครที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามท่านจะได้รับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนใครที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขด้วยเลขสี่เลขห้าเลขหกและก็เลขเจ็ด ท่านจะได้รับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนใครที่ เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ท่านจะได้รับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า ปิดนะครับ ไม่มีการโอนเงินนะครับ เนื่องจากเป็นวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองครับ และ ส่วนใครที่เลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดกับเลขเก้าท่านจะได้รับวันที่ สามสิบ นั่นเองนะครับ ย้ำนะครับ ท่านที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดเลขเก้าจะได้รับวันที่ สามสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือ ที่เหลือที่ที่คนทั่วไปมักจะเรียกกันว่าเฟสสองนะครับ สำหรับใครที่เฟสสอง ที่ไม่ใช่ผู้พิการที่ไม่ใช่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ สำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งจะสามารถลงลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะสามารถลงได้จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้ว สำหรับการตรวจสอบ แอปทางรัฐนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ สำหรับการตรวจสอบแอปทางรัฐนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับทุกคนที่ลงทะเบียนแล้วท่านจะอยู่ในสถานะคือหมายเลขสาม หากใครยังไม่ถึงหมายเลขสามณเวลานี้ท่านต้องไป ดูนะครับ ว่าโทรศัพท์ของท่าน ถึงหมายเลขสามกันหรือยัง ขอให้ทุกคนไปตรวจสอบนะครับ ถ้าใครยังไม่ถึงหมายเลขสามท่านต้องไป แก้ไขดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อย และท่านก็จะได้สถานะหมายเลขสามนะครับ และต่อไปถ้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นวันตรวจสอบนะครับ ท่านก็จะรู้ว่าท่านจะได้หมายเลขอะไร ซึ่ง หากใคร ได้หมายเลขสี่ แสดงว่าท่านไม่ผ่านนะครับ ถ้าใครอยู่ที่หมายเลขสี่ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ แสดงว่าท่านไม่ผ่านนะครับ คนที่ผ่านท่านจะอยู่หมายเลขห้าครับ ในแอปทางรัฐนะครับ คนที่ผ่านท่านจะอยู่หมายเลขห้าครับ ย้ำนะครับ คนที่ไม่ผ่านจะอยู่หมายเลขสี่ ส่วนคนที่ผ่านจะอยู่หมายเลขห้านะครับ ครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ ย้ำนะครับ ย้ำนะครับ ส่วนการรับเงินคาดว่าจะได้รับเงินในปีหน้านะครับ ส่วนการรับเงินคาดว่าจะได้รับเงินในปีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลดีๆ รายละเอียด ทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามีข่าวดีจะมาอัปเดตอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ